ที่ไหนครับ
สวัสดีครับผมภาณุเดช บูมเด็กเซียนครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาหนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
โตโต้งมวยไทยครับ
อยู่ที่
ขอนแก่นครับ
อ๋อคือไปซ้อมอยู่ที่นู่นเลยและอยู่นั่นมีใครเป็นผู้ฝึกสอนเรามั่ง
ใช่ มีพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
สามปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
สี่สิบแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอก้าวหน้านะ เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้เจอเขานะ วางเกมวางแผนให้ดี
ไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เนาะ ล่าสุด เราต่อยใครมา
ต่อยที่นี่ครับก้องนำชัยครับ
อ่าวันนั้น เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยหนึ่งปอนด์ครับ
วันนี้ต่อยเวท
สี่สองจุดห้าครับ
ถ้าเข้าชั่งน้ำหนัก คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาพอดีครับ
มาพอดี ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาค่ายเหมือนเดิม คุมมากี่กิโลไฟนี้
ห้าห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สี่สิบกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
เด็กขอนแก่น อ่ะ ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชิญชวนพี่ๆน้องๆให้มาเชียร์ผมครับคืนนี้เต็มที่ครับ
อ่ะ วันนี้ปวดหัวคู่แรกช่องทูนะ
ครับ
อ่ะ ขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ